คิวจะกินเท่าไหนเอาของพี่บุ๋มก่อนเลยนี่มันเค้กพี่บุ๋ม
ถ้าของคิวแค่นี้ใช่ไหม
เออประมาณนั้นแหละ
ของฉันโอเค
<laughs> เยอะ ชุด
เหตุผลที่คนชอบถามว่าท้องหรือเปล่าเปล่าค่ะ นี่ค่ะสามี
อ้วนกิน อ้วน แล้ว final นางร้าย30เจอเลย
no care ค่ะ ใครจะสวยก็สวยไปเถอะ
ผิวแทนจากมาลดีฟ
เป็นไงความอ้วนจากเค้กวันเกิด
ร่างใหญ่จากเค้กวันเกิด
แล้วไปใส่ต่างหากเพราะว่าไปกินข้าวเป็ดปักกิ่งกับผู้ชายก่อนผู้ชายบอกว่าไปลึกความหลังไปร้านแรกที่เราแบบขอคบกัน
เอาแล้วเหรอร้านแรก
ร้าน